นี่นะคะมาดู
มันดูขึ้นหรือยัง
ป้าระวัง
อันนี้
ดอกไม้นะคะ
เอามีดมาเนี่ยเอามีดมา
เป๊ะ
ตัดออกใส่ชิ้นละชิ้นเราเนี่ยโอ้
พาง
ขออนุญาตเขาก่อนนะ
โห เกะกะยังไงวะเนี่ย
ก่อนตัด
ตอนนี้
ต้นไม้ส่วนตัวใช่ไหมคะนี่
โอ้
ผลงานแล้วดู
โอ้ยเห็นเสือไหมพรม
หลานตัดเมียเนี่ย ฮะ
เออ
อันนี้อ่ะใครกล้าตัดอ่ะ
เอา มา
ใครจะกล้า
โอ้โหมีดก็เหลือเกิน
ลุงช่างจะว่ายังไง
เอาเลยมีดห้าวขนาดนั้นแล้ว
ไหน เกะกะนี่เกะกะนะ สามีจะว่ายังไงไม่สนไม่เป็นไรตัดไปเลยตัดสิ
เออ วันก่อนหลานตัดวันนี้เมียตัด
อืม
นี่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาคืน
อันเมียกับหลาน
เกะกะนะเกะกะ
ใครจะตัดก็ใคร
จัดไป สามีจะว่ายังไงไม่สนนะ
มีดมันเล็กจังเลยเพื่อน
เล็กอยู่แต่มันเห่า
ห่วง ห่วงเขาห่วงมาก
ห่วงดีนะห่วง
พ่อ
เลยเนี่ย
ดีนะ
ไอ้กะ
เกะกะ ป้าจะพามาดูอะไรผลงาน
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวย่าชี้วัน ตรงนี้วันไม่ทั่วถึงขนาดละวันให้เห็นเม็ดนะเนี่ย วันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
3 วันครับวันนี้วันที่ 3
3 วัน บอกว่า7 วันพร้อมปลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ย่าชี้หวานเหมือนตัวเองเลยมาเลย
7ถึง 14 วัน
หวานตรงนี้ไม่หวานตรงนี้ไม่หวานตรงนี้อยู่
เริ่ม ปลูกได้
ไม่สม่ำเสมอ
ตรงนี้ก็ทำแปลงได้เนี่ย
ใช่
จ้า
ทยอยปลูกทยอยปลูกเลย นี่เอาดินตรงนี้ลงเลยเห็นไหมมันขึ้นอย่างเงี้ย
พูด
จ้า
คือเรา
ถึงเราทำสองแปลงก็ดีนะ
คือแปลงเพาะเนี่ยอย่างหนึ่งที่มันง่ายก็คือ มันรักษาความชุ่มชื้นได้
อืม
เพราะมันไม่กว้าง
ครับ
ส่วนตรงนั้นเรายังไม่ได้วางไอ้ระบบน้ำ
อืมใช่ใช่
เข้าไปปลูกเลยนะเดี้ยง
อืม
สูญพันธุ์เลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เนี่ยมันขึ้นแล้วเห็นไหม ตรงนี้เรารดน้ำได้มันก็ชุ่มไม่นาน
ครับ
ทำไอ้แปลงเนี่ยอีกแปลงหนึ่งทำเลย
ครับ
ทำอีกแปลงหนึ่งไป
เดี๋ยวให้หน่อยไปเบิ่งมันยังไฟไหม
แต่ว่าไอ้ คอสมอสเนี่ยมันตายยากอยู่นะเพราะที่เราเห็นเราย้ายไปปลูกตรงนี้มันยังไม่ตาย
ไปยาก
อืมมันแข็งแรง
เลย มันแข็งแรงมันพันธุ์เดียวกับดอกไอ้ดาวกระจายใช่ไหม
ครับ
ก็เส้นสายเดียวกันนะเนาะ
ครับ
มันดาวกระจาย
พันธุ์เดียวกัน
เนี่ยขึ้นเยอะเลย7 วันลงแปลงบอกว่าลุงภายใน7 วันแปลงจะเสร็จหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
อย่าให้เราไปเพาะตรงนู้นเลยแค่แปลงนั้นจะเสร็จหรือเปล่า
อืม
จ้ะ อันนี้ขึ้นแล้วนะ FC คอสมอส
อีก 4 วัน พร้อมปลูกอีก4 วัน
พร้อมปลูกอีก 4 วันพร้อมปลูก
อืม
อ่ะมาดูใกล้ๆนะคุณผู้ชมดูนะโอ้โห
สวยมากเลย นี่ฮะเพื่อนๆเราถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียวนะคะไม่คิดว่าจะออก
เหมือนกับอัตราการงอกอ่ะ 100% นะเนี่ย
อ๋อ
เร็วมากขนาดนี้ นี่ขนาดแค่
อันนี้ใครเป็นคนสั่งมานะ
ใส่ดินนะ
หนูเอง
อ๋อนะแอคเรียวสั่งมานะฮะ
ถุงหนึ่งบอกว่าราคาทั้ง
เรียกสั่งมาป้าเป็นคนจ่าย
ใครเป็นคนจ่าย
3,000
บอกสิ
ป้าแตน ที่แรก
เปรี้ยวสั่งป้าแตนจ่าย
สั่งบอกว่าเอาดอกคอสมอสรู้ไหมหนูเอามากี่ถุง
เออ
มา100 เม็ดอะ
ป้าบอกให้เอา1 กิโล
เออหนูเอามา 100 เม็ด
เปรี้ยวสั่งมา 100 เม็ดโอ้ย
100 เมตร
นั่นยังไม่ได้เพาะเลยนั่นน่ะ
ไอ้ 100 เม็ดยังไม่พอ
กับต้นนั้นต้นสีเขียวนั่นนะ
FC นี่นะขึ้นหมดแล้วนะ FC
ต้นหญ้าสีเขียว
โอ้สวยมากเลยนะ เออสวยมากสวยมาก
อืม
นี่นะ ป้าบอกให้ทำอีกแปลงหนึ่งเลย
เอาอะไร
นะต่ออีกแปลงเลยนะเนี่ยเรามี
สวยมากนะคะทุกคน
เอาให้กินนะเพื่อเด็กน้อยสองคน
ดินแล้ว นะเดี๋ยวเราค่อยปลูกเนาะ
เปรี้ยวกับเปรี้ยวถ่ายคลิปได้เปรี้ยวมา
อืม อืมอืม
นี่นะคะทุกคนโอ้เดี๋ยวจะมา
ตอนนี้ก็ช่าง
เพาะอีกแปลงหนึ่งนะคะ
มีโครงการใหม่
ตรงนี้นะคะ ทุกคนดอกคอสมอสจริงๆแอดเปรี้ยวซื้อหญ้าเขียวมาด้วยนะทุกคน
ทุกคน เดี๋ยวรอติดตาม
พูดถึงว่าเราปลูกแปลงนี้เสร็จแล้วก็ปลูกล็อตก็เพาะล็อตใหม่ก็ดีนะ
มันมีหญ้าเขียวด้วยนะ ใช
เออ
เมื่อวานนี้
่
เราจะได้มีเวลาแบบค่อยๆทำไปไง
มันตื่นแต่เช้าอยู่ได้โอบ
แมนเอาอันนี้ก่อนเนาะ
อืม
ถ้ามันโตพร้อมกันเราก็ปลูกไม่ทัน
เอาอันนี้ก่อนเนาะ
อืม
เออ
ทยอยทยอยดีแล้วดีแล้ว
ทยอยเนาะ
ดูน้ำมันลงมาเม็ดมันก็เอา
ถือว่าแผนของเรา
ประสบผลสำเร็จ
มา
ไปได้ดีประสบความสำเร็จ
อ่า
ป้ามันได้ดี
เออ นี่ความคิดของป้าแตนนะ
โอเคนะคะทุกคน
FC
ถ่ายภาพแล้วไหมเนาะ ไปข้างในนี่แหละจะได้ไม่แดดส่องแม่ถ่ายตรงนี้ ถ่ายตรงนี้เลย ตามแดดส่อง
มาเลยเลย
เอากลับไปเลยนะไม่ถ่ายรูปกันเหรอ
มาแล้วไปถ่ายรูปกันดูถ่ายรูปกันลุง
เครื่องทวด
ไปได้ก็ได้
ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
น้องก็รับได้หมดแหละเนาะ พอเปิดทำไมมายิ้มแป้นเลยตอนโฆษณาปั๊บเขานิ่ง
อืม
พอเราใครโฆษณาออก
FC นะก็จะเดินทางกลับนะคะ
ยิ้มเลย
เออ มือเต็มครับผม อยากถ่ายมากเลยครับผม
พี่เสือ ถ่ายให้หน่อย
อ่ะ
ถ่ายให้หน่อยใครว่าง
อันนู้นเดินเข้ามาเข้าไปอีกเข้าไปอีกมันจะได้เข้าเฟรมลูกโอเคเข้าไปอีกครับผม
เข้ามาค่ะเข้ามาเข้ามา
อ่ะดูกล้องนี้นะคะ
มีความมองกล้องลูก
หนึ่งสองสาม
1 2 3
เอ้าแม่เขาบอกพื้นที่มันเต็มแม่
1 2 3
ไม่ได้แล้ว
ได้เครื่องนี้ดูเครื่องนี้ได้อยู่
เออ
ได้
1 2
หาย
มีไหม
3
เร็วๆนะจ๊ะหนู
1 2 3
โอเคมองกล้องด้วยนะเห็นไหมคะยืนมองกล้องด้วย
เอ๊ เขามองกล้องด้วย
อ้าว
ค่ะ
ได้แล้ว5รูป
เดินทางปลอดภัยนะคะ
แม่ต้องไปล้างข้อมูลออก
โอเคไหมเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะจะได้ล้างพวกภาพวิดีโออะไรเงี้ย
ขอบคุณนะครับที่ไปเยี่ยมนะครับ
เดินทางปลอดภัยค่
เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณมาก
ะ
ครับผม
นะคะขอบคุณมากนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ ครับ
เก็บของเก็บของเหงื่อแตกเลย
ยิ้มใหญ่เลย
พี่ก็จะไปทำบุญต่อนะย่าชีไม่ไปด้วยบ่ ไปหาหลวงปู่ศิลานะ
<laughs>
ไปหาหลวงปู่ศิลานะย่าชี
โอ
อ้ืม
ไปไหมไปไหม
ตะเวนทำบุญไปอีกหลายวัดเลยนะฮะ
เขาเดินสายทำบุญ
ครับหน้าล้อ เบรกล้อไว้ก่อนนะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับผม
ดีครับดีครับ
รถ
กินนึ่งเห็ดตั้มเจียว
ก็มาส่ง FC ขึ้นรถนะคะทุกคน ประชาชนก็มาแก้บนเนาะเราด้วยนะคะมาจากพัทยา
เปิดประตู เปิดประตู
ต้องกิน
เปิดประตู
อุ้มเพื่อน
เอาหัวเข้าไปก่อนเอาหัวนี่เข้าไปแล้วแหละเอาขานี่แม่
เอานั่งก่อนก็ได้
มาดู
ไม่ต้องจะประตู
ที่วัด
ไม่เปลี่ยนประตูจ้ะ
นี่ ชุดนักเรียนอะไร
มาได้เหรอ
เปิดอีกเปิดอีก
เอาอันนี้ก่อน
จะต้องกิน
เอาขึ้นก่อน
อุ้ย ต้องเปิดประตู พ่อป๊อกดล็อกให้หน่อย ลองล็อกประตู
ไหนชุดไหนชุด
ลองล็อกประตูก่อน
น้องล็อกประตูแล้วน้องล็อกประตูแล้ว
แล้วชุดอ่ะ
ต้องไปเปิดฝั่งประตูฝั่ง
เปิด น้องเปิดเลยนะ
น้องล็อกประตูแล้วไม่ได้ขึ้นแล้วแต่ไม่ได้กลับแล้วมั้งเนี่ยอยู่นี่แล้วมั้งเนี่ย ข้ามใช่เนี่ยไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย น้องแกล้งพี่เปล่ากดตรงไหน กดถูกก็เปล่า ได้แล้ว
วัดเปิดให้
เร็วดีเนาะ ของหมด ครับ
เก็บทีละชิ้นส่วน นอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขาไม่ตัดใช่ไหม
นั่งด้วยมองหน้า รู้ว่าเปลี่ยน
ค่ะ ถ้าปากเราเนี่ย
เอาวางไว้ก่อนเอาไว้
เอาใหม่นะ
ไปห้องน้ำก็ต้นไม้ ไปคำชะโนด หลายชุด โนดซักก็ถุง4ถุง5เสื้อ3เสื้อเยอะ
ขายผ้าเขาขายของกัน
ขายถูก บ้านตัวละ400 500
ได้ยินเสียงเพลงยิ้มเลย แล้ว บ๊ายบายค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ มากินนึ่งเห็ดอีกนะ
ครับผมไปแล้วครับผมครับปลอดภัยครับ
ปลอดภัยค่ะปลอดภัยค่ะ
ซ้ายครับ